การลงทุนมีความเสี่ยงคุณอาจเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้า PK บอกว่าการไม่ลงทุนอาจมีความเสี่ยงมากกว่าด้วยซ้ำ PK Finance จะมาพูดถึงเรื่องความเสี่ยงในโลกของการเงินการลงทุนครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ และทำไมการยอมรับความเสี่ยงและจัดการกับมันน่ะอาจปลอดภัยมากกว่าการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงครับ แล้วที่สำคัญคือมันยังทำเงินให้กับเราและเรานั้นรวยยิ่งขึ้นไปอีกครับ PK Finance ช่องเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนครับ PK นั้นเป็นนักบัญชีจากสหราชอาณาจักร หรือเรียกว่า CA ครับ ความเสี่ยงนั้นมันคืออะไรกันแน่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ความเสี่ยงคือการที่เราไปลงทุนในทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งมันมีสิทธิ์ที่จะขาดทุนได้ครับ นั่นคือความเสี่ยงครับ ในโลกของการเงินครับ มันจะมีความสัมพันธ์ง่ายๆครับ risk return relationship ครับ risk หมายถึงอะไรคือความเสี่ยง return คือผลตอบแทนครับ low risk low return นั่นหมายถึงความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนที่ต่ำ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเอาเงินไปฝากบัญชีธนาคารเนี่ยเราได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 1% ต่อปี สมมุติฝาก 1 ล้าน ได้ดอกเบี้ย 1% ก็ได้มาแล้ว 10,000 บาท แค่นั้นครับ ได้ทั้งต้นทั้งดอกครับ ได้กลับมาความเสี่ยงต่ำมากครับ ถึงได้ผลตอบแทนต่ำ low risk low return ครับ ส่วน high risk high return ความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจ หุ้น หรือไม่ก็คริปโตครับ ถ้าคุณลงทุนในทรัพย์สินเหล่านี้ที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่า หรือราคานั้นมีความผันผวนมากกว่าเนี่ยคุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่า 1% แทนที่จะเอาเงินนั้นไปฝากบัญชีธนาคาร คุณเอาเงินนั้นไปลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่า คุณจะได้ผลตอบแทนมากกว่า 1% เป็นต้นครับ แต่ในทางกลับกัน เพราะว่าทรัพย์สินเหล่านี้มันมีความเสี่ยงสูงมาก คุณอาจมีสิทธิ์ที่จะขาดทุนได้ โดยเฉพาะทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ในยุคนี้ก็คือแบบพวกคริปโตเคอเรนซีครับ ความเสี่ยงสูงมาก คุณอาจจะได้ผลตอบแทนมาก แต่คุณมีสิทธิ์จะเจ๊งได้เหมือนกัน คือคุณอาจจะขาดทุนได้อย่างมหาศาลครับ อันนี้ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ ความเสี่ยงแค่นี้มันมีแค่นี้จริงๆหรอ มีแค่แบบถ้าความเสี่ยงต่ำได้ผลตอบแทนน้อย ความเสี่ยงสูงได้ผลตอบแทนสูง มันมีแค่นี้จริงๆเหรอครับ และทำไมคนที่เป็นนักลงทุนอย่างมืออาชีพระดับโลกทำไมเขาสามารถจัดการความเสี่ยงเหล่านี้ และทำให้เขานั้นร่ำรวยขึ้นได้เนี่ย เพราะว่าเขาเข้าใจว่าแต่ละความเสี่ยงนั้นมันคืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจครับ ถ้าเศรษฐกิจดีเมื่อเราลงทุนในทรัพย์สินที่แบบเอื้อเฟื้อต่อหรือพึ่งพาต่อเศรษฐกิจอะยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ ถ้าเศรษฐกิจดีหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือแบบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็จะเติบโตตามเศรษฐกิจครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีหรือเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอน ผลตอบแทนที่ได้ก็อาจจะต่ำหรือขาดทุนก็เป็นไปได้ครับ นี่คือความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจครับ หรือความเสี่ยงด้านสงครามเป็นต้นแบบในตะวันออกกลาง หรือระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียครับ มีความเป็นไปได้ครับที่ สงครามมันจะแพร่กระจายเป็นวงกว้าง แล้วก็มันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้านอื่นๆทำให้ข้าวของนั้นแพงมากขึ้น แล้วก็ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยครับ โดยเฉพาะปีนี้ปี 2025 ครับเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเขากังวลครับว่าอาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น เมื่อเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น เมื่อทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับ ก็ต้องดูต่อไปว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยนั้นปรับตัวสูงขึ้นเมื่อไหร่ราคาพันธบัตรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะปรับตัวลดลงครับ ไม่ใช่พันธบัตรอย่างเดียวครับ หุ้นต่างๆ ก็จะปรับตัวลดลง เพราะว่ามันมีค่าเสียโอกาสด้านการลงทุนครับ หรือถ้าเป็นธุรกิจที่แบบเช่นแบบธนาคารปล่อยกู้ครับ ปล่อยกู้สินเชื่อ ความเสี่ยงคือ default risk default risk หมายคืออะไร เหมือนแบบคุณเอาเงินอะให้เพื่อนยืม ความเสี่ยงคือเพื่อนของคุณอะจะไม่คืนเงินให้กับคุณครับ คล้ายๆกับธนาคารปล่อยกู้ครับเขาเรียกว่า default risk ครับ ถ้าเรารู้จักชนิดของความเสี่ยงที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย เราก็จะบริหารจัดการความเสี่ยงกับมันได้ ให้ความเสี่ยงนั้นมันลดลง แต่ทว่าผลตอบแทนนั้นยังเท่าเดิมครับ ก่อนหน้านี้พูดถึงอะ low return ใช่ไหมครับ แล้วก็ high risk high return ตอนนี้ผมพูดถึงอะไรครับ จัดการความเสี่ยง manage risk แล้วก็ high return ครับ จัดการความเสี่ยงแต่ผลตอบแทนให้มันสูงมากขึ้นครับ ถ้าเรารู้จักความเสี่ยงที่มันเกี่ยวข้องทรัพย์สินที่เราลงทุนน่ะ เราก็จะสามารถลดเปอร์เซ็นต์การขาดทุนได้ แล้วก็ทำให้ผลตอบแทนที่จะได้มันมีมากขึ้น อย่างน้อยๆ มันต้องสูงหรือไม่ก็เท่าเดิมครับ คือการบริหารจัดการความเสี่ยง โดยที่ผลตอบแทนยังสูงนั่นเองครับ และแบบนี้เราจะจัดการความเสี่ยงกับมันได้อย่างไรครับ เหมือนกับเราเนี่ยตอนที่เรายังเด็กครับ ผู้ปกครองแบบพ่อแม่ของเราเนี่ยเวลาเราจะข้ามถนนใช่ไหมครับพ่อแม่ของเราก็จะจูงมือเราข้ามเดินข้ามถนนให้เราเดินอย่างปลอดภัย โดยที่รถนั้นไม่ชนใช่ไหมครับ หรือหลังจากนั้นอ่ะเมื่อเราโตขึ้นเราก็เดินเรียนรู้ได้ตัวเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมองซ้ายมองขวา เมื่อเราโตขึ้นปั่นจักรยานได้ ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นขับรถยนต์เป็นโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ครับ มันก็คล้ายๆกับการลงทุนครับ การลงทุนเนี่ยคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ครับ ถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยก็เหมือนการที่เราเริ่มที่จะเดินข้ามถนนครับ นั่นคือความเสี่ยงต่ำครับ เพราะการมองซ้ายมองขวาข้ามถนนเป็นความเสี่ยงที่ต่ำมากครับ เพราะเด็กยังทำได้เลยครับ step ต่อไปคือการปั่นจักรยานครับ ปั่นจักรยานก็ต้องมีเด็กนั้นก็มีอายุมากขึ้นในการปั่นจักรยานใช่ไหมครับ การลงทุนก็เช่นเดียวกันครับ take ความเสี่ยงมากขึ้น แต่ก็ปั่นจักรยานได้ ได้ผลตอบแทนมากขึ้น นึกออกแล้วครับ step ต่อไปความเสี่ยงมากขึ้นในการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ แต่มันทำให้เราไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว และก็คล่องตัวดีกว่าไปเดินหรือไปวิ่งใช่ไหมครับ การลงทุนก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราลงทุนบางสิ่งบางอย่าง take ความเสี่ยงหรือ take risk เนี่ยเราเรียนรู้จากมัน มันก็ทำให้เราได้ผลตอบแทนมากขึ้น อย่างปลอดภัยด้วยครับ เหมือนกับการที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ครับ เท่านั้นยังไม่พอใช่ไหมครับ ขับรถยนต์เลยครับ คือขับรถยนต์ยังไงก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้ว มีอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา ไม่เทคความเสี่ยงที่จะขับรถเราก็จะขับรถไม่เป็นไม่สามารถเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างส่วนตัวและอย่างรวดเร็วครับก็คล้ายๆกับการลงทุนเช่นเดียวกันครับถ้าเราไม่เทคความเสี่ยงนะครับเราก็ไม่เรียนรู้ไม่มีประสบการณ์เหมือนกับการขับรถยนต์ครับดังนั้นให้เรียนรู้แล้วก็ทดลองความเสี่ยงเรียนรู้ปรับแผนไปเรื่อยๆครับแบบนี้จะทำให้เราเก่งมากขึ้นแล้วเรานั้นสามารถเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินก้าวเดินครับโดยการขับรถยนต์แทนครับเห็นไหมครับว่าการที่เราขับรถยนต์นั้นมันมีความเสี่ยงแต่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ใช่ไหมครับว่าเราต้องมองซ้ายมองขวาแตะเบรกนู่นนี่นั่นก็เหมือนกับการลงทุนเช่นเดียวกันครับถ้าเรารู้จักความเสี่ยงและบริหารได้เราก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีเหมือนกับการขับรถยนต์นั่นเองครับแล้วการที่ไม่ลงทุนเลยอาจมีความเสี่ยงมากกว่าการที่ลงทุน PK หมายถึงอะไรครับตัวอย่างเดิมครับเรื่องการขับรถยนต์เช่นเดิมครับสมมุติว่าถ้าคุณไม่เทคความเสี่ยงครับไม่อยากที่จะขับรถยนต์เป็นคุณก็ต้องรอครับรอที่จะให้คนอื่นมาขับให้แทนหรือนั่งรถประจำทางหรือต้องรอคนอื่นให้ขับรถมาความเป็นส่วนตัวก็ไม่มีครับอันนี้คือผลตอบแทนที่ได้รับความเสี่ยงต่ำคุณยังไปสามารถไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้แต่ว่าอาจจะใช้เวลามากกว่าครับและคุณอาจจะเสียเวลามากขึ้นด้วยซ้ำอาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปได้อาจจะพลาดโอกาสที่คุณต้องมารอระยะเวลาที่ให้คนอื่นนั้นมาขับรถแทนคุณครับมันก็คล้ายๆกับการที่คุณนั้นเอาเงินไปฝากไว้ในบัญชีธนาคารครับสมมุติว่าคุณฝากเงินในธนาคาร1ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีเป็นระยะเวลา20 ปีครับ20 ปีผ่านไปคุณจะมีเงินประมาณ 1,220,000 บาทครับดูไม่แย่ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมครับมันมีความเสี่ยงหนึ่งที่คนมองข้ามนั่นคือเงินเฟ้อครับเงินเฟ้อหมายถึงอะไรเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาก๋วยเตี๋ยวข้าวจานละกี่บาทครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยชามละกี่บาทนั่นคือเงินเฟ้อเอาง่ายๆครับซึ่งในระยะยาวเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3% ต่อปีครับถ้าเราเอาเงินนะไปฝากในบัญชีธนาคารนะเราขาดทุนนะครับเพราะว่า 1% คือดอกเบี้ยลบด้วย 3% คืออัตราเงินเฟ้อติดลบแล้ว 2% ต่อปีเป็นระยะเวลา 20 ปีมูลค่าเงินของคุณเป็นเท่าไหร่รู้ไหมครับจากเงิน 1 ล้านบาทจะเหลือประมาณอยู่ที่ 668,000 บาทเท่านั้นครับเป็นเหตุผลเพราะอัตราเงินเฟ้อมันกัดกร่อนมูลค่าของเงินของคุณครับนี่อาจจะเป็นทริคของธนาคารก็ได้ครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงอยากให้คนนั้นฝากเงินไว้กับธนาคารมากขึ้นครับไม่อยากให้คนนั้นไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินการลงทุนครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารครับธนาคารเนี่ยจะได้ทำเงินได้มากขึ้นปล่อยกู้ได้มากขึ้นครับเพราะว่าเมื่อเราเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารเนี่ยธนาคารเขา ไม่เอาเงินเก็บไว้ครับเขาเอาไปปล่อยกู้ต่อครับได้ดอกเบี้ยสูงกว่าที่เขาจ่ายให้กับผู้ฝากนั่นเองครับนี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ของธนาคารก็ได้ครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับแต่ถ้ารู้จักจัดการความเสี่ยงแล้วการลงทุนยังไงก็ดีกว่าเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารครับแล้วจะจัดการความเสี่ยงได้อย่างไรครับแน่นอนครับ PK ที่บอกไปเราต้องเรียนรู้ครับทดลองครับมีประสบการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นช่อง PK Finance ดูคลิปแล้วเข้าใจเกี่ยวกับการเงินการลงทุนแล้วเอาไปลงมือทำครับถ้าดูคลิปแล้วไม่ลงมือทำเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราไปอ่านหนังสือหรือดูคลิปวิดีโอว่าเราจะขับรถยนต์อย่างไรครับยังไงก็ขับรถยนต์ไม่เป็นครับเราต้องไปลองนั่งขับครับมันถึงจะเป็นครับการเงินการลงทุนก็เช่นเดียวกันครับอยากให้ทุกคนนั้นขับรถเป็นครับและเป็นอย่างปลอดภัยด้วยครับเหมือนกับการเงินการลงทุนครับจะได้ผลตอบแทนสูงขึ้นดีกว่าเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารครับไม่ใช่แค่นี้นะครับการที่จัดการความเสี่ยงได้มันมีหลายวิธีครับเช่นการกระจายการลงทุนครับคือสมมุติว่าเราไม่ลงทุนในทรัพย์สินเดียวครับหรือแบบไม่ซื้อหุ้นตัวเดียวเราสามารถซื้อหุ้นหลายๆตัวมันจะกระจายความเสี่ยงครับผลตอบแทนของเราอาจจะเท่าเดิมนะครับแต่ทว่าความเสี่ยงของเรานั้นลดลงครับการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องดีครับอย่างน้อยผลตอบแทนของเรามันเท่าเดิมแต่ทว่าความเสี่ยงของเรานั้นลดลงครับแล้วอีกอย่างนึงครับการลงทุนในระยะยาวนะเป็นเรื่องดีครับพี่เคยพูดหลายๆครั้งนะครับว่ายิ่งถือนานมันยิ่งดีครับโดยเฉพาะคลิปก่อนหน้านี้ครับเกี่ยวกับเรื่องทองคำครับถ้าเราถือยาวนะยังไงมันก็มีมูลค่าครับพี่เคเข้าใจครับว่าราคาทองคำมีความผันผวนในระยะสั้นเมื่อคุณซื้อมาเนี่ยอาจจะขายพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าหรือปีหน้าคุณมีสิทธิ์ที่จะขาดทุนได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถือแบบ10ปี20ปีความเสี่ยงที่จะขาดทุนนั้นมีน้อยมากครับเพราะว่าอะไรลองไปถามปู่พ่อแม่ย่าตายายก็ได้ครับว่า20ปีที่แล้วราคาทองคำเท่าไหร่แล้วก็ราคาทองคำตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ง่ายๆแค่นี้ครับแทนที่จะเอาเงินไปฝากธนาคารอย่างน้อยเอาเงินนั้นไปซื้อทองคำครับยิ่งถือนานมันยิ่งดีครับมันรักษาความมั่งคั่งให้กับเราครับซึ่งสามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับว่าการลงทุนในทองคำมันเหมาะสมกับใครกันแน่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับคือเราควรที่จะเข้าใจว่าความเสี่ยงนั้นนะมันคืออะไรครับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านการลงทุนของเรามันมีอะไรบ้างเข้าใจกับมันเพราะถ้าเราไม่รู้นะครับเราก็ไม่สามารถจัดการมันได้มันมีแค่นั้นเองครับดังนั้นเราควรที่จะรู้จักว่าความเสี่ยงแต่ละการลงทุนนั้นมันมีอะไรบ้างเมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไรเราก็จะจัดการกับมันได้นั่นเองครับดังนั้นให้รู้จักชนิดของความเสี่ยงแต่ละการลงทุนครับว่าความเสี่ยงมันคืออะไรครับหรือบางคนบอกว่าการที่เราลงทุนกลัวที่จะขาดทุนแบบ 10% 20% หรือแบบได้ผลตอบแทนมากกว่านี้ ไม่กล้าเสี่ยงก็ลองทำแบบสอบถามดูก็ได้ครับหรือแบบนักปรึกษาทางการเงินกับเขาจะมีแบบสอบถามมาให้เลยครับว่าสามารถรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนครับแต่เอาจริงๆนะครับมันเป็นเพียงแค่กระดาษเป็นเพียงแค่ paper ครับประเมินความเสี่ยงเขาโอเคมันแค่เบื้องต้นครับเวลาจะยอมรับความเสี่ยงที่แท้จริงอ่ะมันต้องทำแบบนี้ครับลงมือทำอย่างเดียวครับลองลงมือทำไปเลยครับเราจะได้เรียนรู้จากมันเต็มๆครับเพราะว่าเมื่อราคาของทรัพย์สินอ่ะมันมีปรับขึ้นปรับลงอ่ะเราก็จะใจเต้นตุ้มๆครับว่าเรายอมรับความเสี่ยงจากมันได้หรือเปล่าแต่คือเอาง่ายๆถ้าเราได้กำไรเนี่ยไม่ใครแบบเสียใจหรอกครับแต่ถ้าแบบขาดทุนเมื่อไหร่เนี่ยเห็นแบบแดงๆเมื่อไหร่ติดลบเมื่อไหร่เนี่ยจิตใจของเรายอมรับตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ paper ไม่สำคัญเท่ากับประสบการณ์ที่แท้จริงครับให้ลองลงมือทำดูครับแล้วเรานั้นจะสามารถจัดการจิตใจของเราที่จะยอมรับความเสี่ยงได้แล้วก็ค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆครับเพราะว่าการยอมรับความเสี่ยงนั้นไม่ใช่เป็นของตายตัวครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเหมือนกับเด็กยันโตครับเด็กก็ไม่กล้าจะทำนู่นทำนี่ไม่เรียนรู้ทำอะไรไม่เป็นอย่างเช่นแบบขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นครับหลังจากขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแล้วคือแบบ bye bye ครับไปเที่ยวแล้วครับง่ายๆเช่นเดียวกันครับคือถ้าเราทำอะไรเป็นแล้วเนี่ยเราก็จะกล้าที่จะทดลองมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้มากขึ้นนั่นเองครับเริ่มเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับถ้าแบบใครยังไม่รู้จักประสบการณ์ที่แท้จริงของตัวเราเองให้เริ่มเล็กๆน้อยๆครับเมื่อเริ่มเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็จะเรียนรู้และก็ปรับตัวกับมันครับเมื่อเรา take ความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเรียนรู้มากขึ้นเปิดโอกาสให้กับเรามากขึ้นกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำครับเมื่อกล้าลงมือทำเมื่อไหร่เนี่ยผลตอบแทนก็จะมีมากขึ้นครับทำให้เรานั้นรวยขึ้นนั่นเองครับให้กล้าคิดกล้าลงมือทำครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆบริหารจัดการครับมันจะทำให้เรานั้นเติบโตร่ำรวยมีความมั่งคั่งในอนาคตอย่างแน่นอนครับให้เรียนรู้ปรับตัวเรียนรู้ปรับตัวไปเรื่อยๆครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสะสมความรู้แล้วก็ประสบการณ์ครับแม้กระทั่งนักลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาไม่ได้หลีกเลี่ยงความเสี่ยงครับเขา take ความเสี่ยงแต่เขาจัดการความเสี่ยงอย่างฉลาดทำให้เขาเป็นนักลงทุนถือได้ว่าเก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ครับการลงทุนมีความเสี่ยงใช่ครับแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดว่าความเสี่ยงนั้นเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรานั้นรวยขึ้นมีความมั่งคั่งขึ้นเนี่ยการที่ไม่ take ความเสี่ยงคือหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเลยเป็นความเสี่ยงสูงที่สุดครับเหมือนกับตัวอย่างที่ให้ไว้ที่เราเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคาร1ล้านบาทอัตราดอกเบี้ย 1% แต่ว่าติดลบไปแล้ว 2% เพราะว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 3% จาก1ล้านกลายเป็น 600,000 กว่าบาทไม่ถึง 700,000 ครับดังนั้นให้รู้จักความเสี่ยงแล้วก็บริหารจัดการความเสี่ยงครับมันจะทำให้เรานั้นรวยยิ่งขึ้นครับความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือ การที่เรานั้นไม่ทำอะไรเลย มัวแต่หลีกเลี่ยงความเสี่ยงครับ เพราะเรานั้นจะไม่เรียนรู้อะไรเลยครับ ให้เรานั้นเทคความเสี่ยงมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะได้ผลตอบแทนกลับมาครับ แล้วคุณล่ะยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหน สามารถคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ เพราะแต่ละคนนั้นมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกัน และก็สถานการณ์ในชีวิตของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน การยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันครับ คอมเมนต์กันได้นะครับว่ายอมรับความเสี่ยงกันได้แบบไหน แล้วความสิ่งที่แท้จริงเห็นด้วยกับ PK Finance หรือเปล่าครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe จะมาแชร์เรื่องการเงินการลงทุนให้ฟังอีกครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ